เมนูง่ายๆสไตล์chaiputtนะครับ ซี่โครงหมู ซี่โครงไก่ต้มพะโล้นะครับ ดูวิธีการทำกันนะครับ วันนี้จะมาทำ ซี่โครงหมูซี่โครงไก่ต้มพะโล้ ในราคาไม่เกิน100 บาท สามารถกินได้หลายมื้อ เรามาดูวิธีปรุงกันนะครับ เริ่มจาก โขลกกระเทียมพริกไทยนะครับแบบหยาบๆเพื่อเอาไปต้มในหม้อเป็นน้ำซุปนะครับ แบบหยาบๆก็พอนะครับแล้วเราจับมาใส่ห่อผ้า เพื่อไปต้มจะได้ไม่เป็นตะกอนนะครับ เราจะตักเศษที่เราตำไปแล้ว ไว้ในผ้าขาวบางที่เรา เตรียมไว้ เพื่อจะห่อต้มเป็นน้ำซุปนะครับ เพื่อจะห่อแล้วก็เอาไปต้ม ประมาณนี้นะครับดู ห่อเสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่สวยงาม แล้วแต่ ห่อนะครับ โดย นำหมูกับไก่มาล้างเลือดให้ออก จนเกือบหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการปรุงเครื่องกันอีกที ก่อนที่จะนำลงต้มนะครับ โดยที่ผมจะ ทำน้ำหมักก่อนครับ เริ่มจากผงพะโล้ใส่ทั้งซองเลยนะครับสำหรับการต้มในหม้อ ใส่พริกไทยผง แล้วก็ <coughs> รสดีสำหรับต้ม สักช้อนชาหนึ่งก็พอ นะโรยตามด้วยเกลือ น้ำตาลทราย น้ำมันหอย ตามชอบเลยนะครับ ไม่มีลิมิต เนี่ยที่ขาดไม่ได้น้ำมันงา ผมชอบ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ใส่เพื่อให้ตัวเนื้อหมูกับเนื้อไก่กระดูกไก่ ออกสีเข้มหน่อยตอนต้ม ซอสฝาเขียว ตัวนี้ ไม่มีข้อจำกัดครับ แล้วก็คลุก ให้เข้ากัน เพื่อเป็นน้ำหมักก่อนที่จะเอา ทุกอย่างลงไปต้มในหม้อนะครับ ใส่กระดูกหมูก่อนเลยครับ แล้วก็กระดูกไก่ คลุกให้ทั่วนะครับ เพื่อเวลาต้มตัวเนื้อไก่กระดูกไก่ จะมีรสชาติของพะโล้ แล้วก็วัตถุดิบที่เราปรุงลงไป เคยต้มหลายหม้อนะครับไปใช้ได้ครับ ไม่เชื่อลองทำดู พอคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้สีประมาณนี้ครับทิ้งไว้สัก15 นาทีให้เนื้อมันซึมซับของ รสชาติที่เราหมักไว้เพื่อจะไปต้มอีกทีนะครับนั้นระหว่างนั้นอย่าไปเตรียมน้ำสำหรับต้มก่อนนะครับ น้ำสำหรับต้มก็ใส่เต็มหม้อเลยนะครับโดยที่เราเปิดแก๊สเลย นั้นก็ใส่เกลือนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อย เพื่อความกลมกล่อมของรสชาติ แล้วตามด้วยที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นี้พริกสามเกลอใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องรอน้ำเดือดนะครับ เราสามารถใส่ ไก่ที่เราหมักไว้ได้เลย ทั้งหมด เพราะว่า เห็นเขาบอกว่าใส่ตอนที่น้ำไม่เดือดมันจะไม่คาว ไม่ต้องปิดฝานะครับ แล้วรอให้น้ำเดือดแล้วเราก็จะมาช้อนฟอง กับคราบเลือด เอาไปทิ้งนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนที่น้ำเดือดนะครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับ <coughs> แล้วนี้ก็จะช้อนฟอง ที่อยู่บนในหม้อออกให้หมด น้ำจะได้ไม่ขุ่น ตอนนี้ไม่ต้องหรี่ไฟนะครับ ปล่อยไฟแรงไว้ก่อน แล้วเขาจะได้ดันคราบเลือดของไก่และหมูออกมา ประมาณนี้นะครับ พอ ช้อนฟองจนเกือบหมดแล้วนะครับ ก็เริ่มหรี่ไฟนะครับ เพื่อเราจะได้ปรุงรสชาติแล้วก็สีของน้ำซุป ให้ไป สำหรับการกินต่อไปอีกประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ผมจะทำแบบออกเค็ม นำนะครับ ปรุงสีเริ่มต้นด้วยใช้ซีอิ๊วดำก่อนครับ เพื่อให้น้ำมันออกข้นออกสีแดงๆดำ ตอนนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ชอบสีเข้มแค่ไหนใส่เท่านั้น ก็เพิ่มด้วยซอสฝาเขียวนิดหน่อย จะได้สวยขึ้น โดยถ้าเกิดความเค็มผมจะเริ่มใช้จากเกลือนะฮะ เพื่อ พอต้มเสร็จแล้วผมจะชอบรสเค็มมากกว่า กับน้ำตาลปี๊บนิดหน่อยเพื่อให้ทำให้มันหวาน และอีก1 ชั่วโมงจะมาดูกันนะครับว่าหน้าตาหลังจากต้มเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ ได้ที่แล้วนะครับ พร้อมชิม เดี๋ยวมาตักไปเสิร์ฟ ว่ารสชาติจะเป็นเหมือนที่คิดหรือเปล่าครับ ลองไกลๆ ไม่ตัก โอเคครับ เดี๋ยวผมไป ข้าวสวยร้อนๆสักชามหนึ่ง สุดยอดแล้วครับ เดี๋ยวผมพบที่โต๊ะอาหารนะครับ จากที่ทำจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลา2 ชั่วโมงกว่าๆก็จะได้มื้อเย็นแสนอร่อย แล้วเดี๋ยวผมจะทาน ชิมรสชาตินะครับว่าโอ้โหนุ่มมาก น่าจะอร่อย น้ำซุปก่อน นี่ครับ หวังว่าจะอร่อย อย่างที่ผมคิดนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ